โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่เต้าหกล้อซิ่งครับวันนี้ โอ้ วันนี้อยู่กับทีมงานชายใหญ่ครับรุ่งเรืองกิจนะครับ มาอยู่กับเจ้า SK 140 LC นะครับ Super XM นะครับคันนี้ใหม่ล่าสุดเลยของทีมงาน ชายใหญ่นะครับ โอ้ ฝุ่นตลบเลยพี่น้อง โอ้ใส่ดินเยอะมากเลย วันนี้มาเจอพี่ใหญ่ครับ นี่ คุณยายครับตัวแรงในตำนานเลยทีเดียว ไปแล้วครับ ไม่เจอกันนานครับ10 กว่าปีครับคันนี้ เครื่องไม่เคยแกะเลย เอ้ยคันนี้ข้างบนบูมอ่ะข้างบนบูมมันมีตัวอะไรไม่รู้ นี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัว เอา คันนี้ใหม่ล่าสุดครับของชายใหญ่นะครับ เพิ่งถอยมาใหม่ครับ มาแล้วครับเจ้า C Effect นะครับ น่าจะวิ่งกันอยู่4คันหรือ5คันนี่ประมาณนี้แหละ5คันมั้ง5คันครับ ทีเด็ดของอู่ชายใหญ่ครับคันนี้ Hino Mega JO8C นะครับ ตัวรอเลย สีเอฟเฟกต์ครับสีเหลือบนั่นแหละ ไม่รู้ฝุ่นไปทางไหนแล้วพี่น้อง เราวนไปทางนู้นดีกว่า ฝุ่นตลบกันเลยทีเดียวครับ โอ้โห โอ้โหฝุ่นท่วมเลยนะพี่น้อง มาอยู่มุมนี้บ้างครับ ฝุ่นเยอะครับพี่น้อง โอ้ก็ลอกนาได้สวยครับ เต็มแล้วฮะ คนขับแมคโครชิลมากเลยพี่น้อง คันนี้เพิ่งเอามาใหม่ครับล่าสุดครับ แต่ไม่ได้ใหม่แกะกล่องนะครับ ใหม่ชั่วโมงน้อยครับ เอ้าคันนู้นทำไมจอดอ่ะ ระยะทางโอ้วิ่งก็ ไกลเอาเรื่องครับ จากนี้ไปก็น่าจะประมาณสัก ขาละประมาณ3 โลได้มั้ง 3-4 โล ถึงไหมหนอ ประมาณนี้ครับ 2-3 โลนี่แหละมั้ง จากนี่ไปนู่นนู่นประมาณขาละประมาณ 3-4 โลเลยครับ ไม่รู้ว่าที่เทปแยกเลยแยกนั้นไปไกลหรือเปล่า โอ้แต่คันนี้มาแล้วครับน่าจะไม่ถึงครับ ระยะทางน่าจะได้อยู่ไปกลับประมาณ 5-6 โลครับประมาณนี้แหละ อากาศร้อนมากพี่น้อง หาความชุ่มชื้นไม่มีครับลอกลงไปยังแห้งเลย นี่มา2 คันเลย2 คันเลยครับ เอาหันไปทางนู่น ร้อนจริงๆครับร้อนแบบไม่ปราณีใครเลย อู้หรอ ร้อนเกิน เดี๋ยวเราต้องไปตากแดดกันแล้วพี่น้อง <laughs> อ๋อ เราก็จะเดินตามเหลี่ยมแมคโครไปเรื่อยๆฮะ แมคโครหันไปทางไหนเราก็ตามไปเรื่อยๆครับ ทีมงานชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับ วันนี้น่าอยู่กันที่ประมาณ5 คันครับ5 คันวันนี้5 คัน แหมคนขับแมคโครเนี่ยชิลมากเลยครับ คุณตลบเลย ลมแรงนิดนึงครับ ฮิโน่ล้วนๆนะครับพี่น้อง มีไฮเทค2 คัน แล้วก็ฮิโน่เมกา3 คันนะครับ ไปเลยลูกเป้เต็มแล้ว เที่ยวคันต่อไปครับ ใส่ดินก็ใส่เยอะครับใส่สวยครับ ใส่น้อยก็งานน้อยแล้วพี่น้อง ใส่เยอะก็งานก็ออกไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะมีอีกคันหนึ่งครับคันเหลืองๆนะพี่น้อง สีสวยๆเลย ก็ พี่หมวยก็มาวิ่งประจำอยู่นี่ครับคันหนึ่ง สำหรับพี่ขันทองนะฮะ ส่วนขันเงินนั้นวิ่งอยู่กับเสียอ้นครับเน็ตเล่นะครับ เอามีตอไม้ซะด้วย โอ้แดดไหม ไปไหนกัน เอายังไม่เต็มเลย เอาไหนหน้าหรือเปล่า <laughs> ไหนหน้ามาสั่งงานหรือเปล่าครับ คันนี้เจ้าของก็อยากขายนะครับ ใครที่กำลังมองหาดูครับเป็น ฮิโนเมก้าครับ JO8E นะพี่น้อง ต่อที่อู่ชายใหญ่ครับรุ่งเรืองกิจนะครับ เจ้าของกระซิบมาว่า ได้ราคาก็ขายครับคันนี้ รถเพิ่งต่อใหม่ครับ อุ้ย ส่วนราคาเนี่ยเจ้าของยังไม่แจ้งมาครับบอกว่าเดี๋ยวไปคิดดูก่อน <laughs> เผื่อใครกำลังมองหาอยู่ครับ เป็นฮิโนเมก้าครับสี เขียวเลมอนเหลืองเลมอนหรือเขียวเลมอนวะ <laughs> สีสวยครับ มีสไตล์ไฟนะฮะมีไฟนิดๆครับไม่รกครับดูสะอาดตานะครับ เมื่อกี้ก็มัวแต่คุยกับเจ้าของรถเขาอยู่นะครับ วันนี้ก็พาพี่ๆน้องๆครับมา ชมทีมงานชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับ กับเจ้า SK 140 Super XM นะครับ ใหม่ล่าสุดเลยของทีมงานนะครับตอนนี้ ลอกนาครับแต่ตอนนี้เหมือนฝนจะมาแล้วล่ะพี่น้อง ให้มันตกบางเถอะ วิ่งกันอยู่5คันครับวันนี้ โอ้โห อ๋อว่ะจวดอีหลีว่ะไมโครนี่ เจ้าของคันนี้มีอยู่2คันครับวิ่งอยู่นี่ ก็จะมีคันลายคันหนึ่ง ก็ลองไปย้อนดูครับคันเมกาสีน้ำเงินครับลายลาย ถูกใจก็ปล่อยครับใครกำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานนะครับ ถูกใจเจ้าของบอกถูกใจขายเลยนะพี่น้องนะ <laughs> เป็นฝาข้าง ไม่มีกระดูกนะครับเป็นลอนคล้ายๆสามมิตรไปงั้น เป็น JO8E ครับ สวยๆเลยนะพี่น้อง สวยๆสะอาดตานะครับ อ่ะ ไงก็รอติดตามกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ